สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอนักเลงเกรียนคีย์บอร์ด
วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเดิมนะครับนะก็จับคู่มาเจอกับ นะตั้งชื่อแบบนี้ก็น่าจะเป็นนักเลงนะ พวกนักเลงเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะแหมแบบนี้ก็ต้องจัดให้เขาหน่อยนะครับ นะไม่รู้ว่าเขาบอกใครนะฮะ มา ตามเกมกันเข้าไปนะเขากินตัดเข้ามาเราก็กินตัดเข้าไป นะวันนี้เราจะจัดการได้หรือเปล่านะเขาแทงเม็ดก็ถอยนะฮะโอ้ เล่นตะบองคู่เจอม้ายุงขวาแหม แบบนี้นี่เขาจะแน่นหน้าอกแน่นอนนะเพราะว่าโคนใช้ไม่ได้หนึ่งตัวนะผมก็พยายามเล่นเหมือนกันนะแต่มันไปไม่ได้นะ แต่นี้จังหวะนี้เขาเอาเรือมากดก็หลบแล้วครับนะหลบไปก่อนขุนมาอยู่ทางนี้ใช่ไหมโจมตีด้านขวามือ เอามาโยกเข้ามาจับดูที่มี1 2 3อะไรไม่มีขึ้นขุนปูก้ามปูซะด้วยนะฮะ ก้ามปูตรงนี้ไม่มีความหมายนะครับนะเพราะว่าไม่มีตำแหน่งของโคนที่ไม่ได้ใช้นะ จังหวะนี้ดูแล้วเราก็ เปิดระเบิดนะเอาเคลี้ยงหน้าบ้านเข้าไปก่อนนะโยนเบี้ยเข้าไป คู่ต่อสู้ไม่กินเสริมโคนเข้ามา เมื่อเสริมโคนเข้ามาเราก็อาจจะต้องเสริมโคนบ้างนะครับ เอาตัวเข้าไปยัดเข้าไปดันเข้าไป แต้มนี้จังหวะนี้มองหาช่องทางที่จะโจมตีนะ ดูนะจะตีได้ไหมนะ แหม เห็นเขาพิมพ์ชื่อตัวเองแล้วนะผมแหม ยังไงก็ไม่รู้นะฮะเหมือนเขานะ เอาตามนั้นละกันเอา แต้มนี้ก็คิดอยู่นะเอาโคนขึ้นไปก่อนดีกว่านะยัดโคนเข้าไป นะ แม่ยังตีไม่เข้านะยังบุกเข้าไม่เข้านะครับเพื่อนๆนะ เราจะโจมตีจะบุกยังไงดี แต้มนี้จังหวะนี้ก็เอาเรือออกมานะด้านขวามือไม่ได้ใช้เอาออกมาโจมตีเบี้ย คู่ต่อสู้จะกินตัดเข้ามาไหมเอาเบี้ยกินตัดเข้ามาเม็ดกินเข้าไปเอามากินโอ้โหเรือมากดสองลงสองลำเลย มีจังหวะไหนไหม นะที่จะเข้าไปได้นะแต่แต้มนี้ก็ขยับนะกระเถิบออกไปก่อนดีกว่านะครับเอาขุนหลบไปก่อนนะแหม นะ sniper เรียกนะ sniper สองลำนะส่องเข้ามาที่หน้าขุนเราส่องเขาไม่ได้นะกำบังนะกำแพงยังมีอยู่นะ กำแพงเมืองจีนยังไม่พังทลาย จังหวะนี้เอาเรือออกมากดแบบนี้ เอา ไม่ตีเราต้องเข้าบุกนะ บุกโจมตีแบบนี้ก็ เอาเบียดแทงโคนยัดเข้าไปเอาโคนหลบโคนหลบ นะโคนด้าน ติดกับขุนก็จะไม่ได้ใช้นะ แต่นี้จังหวะนี้แหมเราอยากจะโยนเม็ดอยากจะลุยจริงๆนะเอาเบี้ยกินเขาเอาโคนกินเม็ด เอายังไงดี แต่นี้เราเอานะ อย่างว่านะครับนะสายลุกสายบุกสายลุยนะ ไหนโยนเข้าไปเลยเคลี้ยงเข้าไปหน้าบ้านแต่นี้จังหวะนี้เขากินตัดเข้ามาเอาโขนกินควบเข้าไป เอา นะจะระเบิดหน้าบ้านเขาต้องขายเม็ดนะ จะระเบิดเข้าไหมเข้าไหม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไว้ยังไงนะครับนะ กินระเบิดหน้าบ้านเรามา เหมือนกันไหมหรือจะแทงเข้ามาเอา เบี้ยกินตัดควบเข้ามาก็เอาเบี้ยกินตัดควบเข้าไปโอ้โหเจอแท่นเจอตำแหน่งของ แท่นของสีแดงนะครับ เอาม้าโดดกลับไป ม้าโดดกลับไป ขายเม็ดก็ไม่ยอมกินซะด้วยนะ แล้วเราจะบุกเข้าไหมเนี่ยนะ เขาป้องกันเหนียวแน่นอ๋อมีจุดอ่อนก็โจมตีจุดอ่อนไปก่อนนะเอามาไปจับเม็ดก็ไว้ หมากรุกก็ต้องดูนะจุดอ่อนคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหนนะ ให้เขาแก้ให้เขารับไว้ แต่แบบนี้เขาเอาเรือมากด นะมาผูก เรือมาผูกเม็ด ใช้เรือแบบเบี้ยเลยนะครับมาผูกเม็ด จังหวะนี้ ยังไม่รู้จะบุกยังไง จะเข้าไปหาเขายังไงดีนะครับ ก็ น่าจะปิดศึกด้านซ้ายมือนะครับนะกันเบี้ยเขาแทงม้าด้วยนะกันเบี้ยเขาแทงม้า นอกจากว่าเขาจะเอาม้ามาลงบ่อนะครับนะก็ต้องมีช่องโหว่กันบ้างนะครับโอ้โหแต้มนี้ ยัดโคนเข้ามาแล้ว ยัดโคนเข้ามาต่อนะฮะ ต่อโคนแหม เราจะไม่กินก็ไม่ใช่ที่นะ แต้มนี้ เรา เอาโคนกินเขาเอาม้ากินแหมเลือกเขาไม่ขาดด้วยนะ มองไปตรงนั้นเลยนะครับ แต้มนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเขากินเราสองนะ จังหวะนี้ก็กิน ถ้าเราโคนกินไปนี่เข้าม้ากินเข้ามานะม้านี่มาลงบ่อนะวุ่นวายนะแล้วก็ตาลูกคาดด้วย ไม่เอาแบบนี้ไม่เอานะ กินไม่ได้กินไม่ได้นะ แบบนี้แม่เราจะเอากินไม่ได้ เราต้อง เอาม้ากลับมาก่อนดีกว่านะ กลับมาผูกด้วยนะ แต่นี้ต้องเอาม้ากลับมา คู่ต่อสู้จะเดินอะไร เอาม้ากลับมาก่อนนะ เพราะว่าดูแล้วทำอะไรไม่ได้นะ ไม่งั้นเสียสอง แต่นี้คู่ต่อสู้ยัดโคนเข้ามาอีก เสริมกำลัง กันใหญ่เลยแน่นหน้าอกไปหมดแล้วช่างยัน แม่ ดูถูกฝีมือคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับนะไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะชื่อแบบนี้ เอา ไงอย่างนั้นไม่ได้เล่นนะไม่ได้ระเบิดนะ แต่นี้เราก็สายบุกสายลุยนะครับช่างยันนะแพ้เป็นแพ้นะ แพ้เป็นแพ้ไปนะครับเราต้องการบุกต้องการลุย เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ อยู่เฉยๆนี่มีโอกาสโดนมากกว่านะครับ จังหวะนี้ดูแล้ว แม่น่าจะระเบิดเถิดเทิงกันออกให้หมดนะฮะ แต้มนี้ก็ เอาโคน เอาโคน ยัดเข้าไป โยนเข้าไปเลยนะครับโอ้โหไม่รู้นะเขาปากเขาเยอะกว่าก็ปล่อยเขานะแหมอย่างนั้นไม่ได้เล่นเอา โอ้ พลาดแล้วครับคู่ต่อสู้นะให้กินตั้งเยอะแยะไม่กินเอาไม่กินแบบนี้ต้องลงโทษนะครับ โยนโคนเข้าไปนี่หวังระเบิดนะฮะเคลี้ยงหน้าบ้านดันไม่กินเมื่อไม่กินก็ต้องเอาโคนนะเดี๋ยวนะ ก็ตีลุกตีได้แค่ตีลุกนะกินโก้เข้าไปเลยนะได้สองได้ม้าได้โคนเอาโอ้โหพลาดนะครับเอาตีพองอ๋อเขาอยากจะพอง อยากจะพองถอยลงมา ก็ถอยลงมาหนึ่งทีนะหนึ่งกิ๊กเขาเรียกหนึ่งกิ๊กขึ้นไปไม่ดีนะถ้าขึ้นไปนี่ มีม้ามาตีได้นะไม่ดีนะโดนเขาเรียกดัดหลังดัดหลัง แต่นี้ก็ถอยลงมา กินไหมโคนเจ้าโคนกินโคนไหม เอาโคนกินโคนอ้าวเอาโคนกินโคนแล้วก็เอาเรือกินกวบเข้าไปด้วยเม็ดขาดอีกแล้ว เม็ดขาดอีกนะครับ คู่ต่อสู้เม็ดขาด เอา กินม้าแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้ม้าผูกอยู่กวบเข้าไป โอ้โหกินแบบไม่มีเหตุผลอีกแล้วหรือมองไม่เห็นตาผูกนะ แบบนี้นี่เกรียนดีจริงๆนะฮะ อ้าว ใจนี่ ใจคอนี่น่าดูเลย เอ้า เม็ดอยู่กับใครกูเข้าไปอีก เอา หมาอีกหนึ่งตัว นะ ต้องจัดเข้าไปจัดหนักๆยิ่งหนักยิ่งดีนะครับนะ เอา ม้ากลับไปเอาม้ากลับไปเอาม้ากลับไปแต้มนี้ ได้เวลานะครับเรือลำนี้ แหมน้ำมันไม่ค่อยเติมนะไงนะวิ่งไม่ออกนะฮะ มีจังหวะนะมีจังหวะเอาเรือกินเบี้ยนะแล้วก็ตีลูกคาดได้ด้วยนะ แต่ผมว่า มันก็ดี มันก็ได้เบี้ยนะ แต่ไม่เอา เอาเรือไว้ใช้ก่อนสองลำนะ แต่นี้เอาเรือไว้ใช้ก่อนสองลำนะเอาเรือไว้เล่นดีกว่า เอาแบบไปบี้เขาดีกว่าแต่นี้เอาเรือมากดกินม้านะมีจังหวะตาเห็นตาลูกขาดนะ แต่ว่าเราต้องเสียเรือนะ ไม่เอานะ เผื่อเขา กินลุกอะไรเราก่อนนี่จะลำบากนะกดม้าไว้ก่อน นะ กดม้าไว้ก่อน แต่นี้คู่ต่อสู้ต้อง อะไร อ๋อต้องเอาขุนมานะ ขุนเข้ามาผูกไว้ ขุนเข้ามาผูกไว้ก็ยังไม่พ้นตาลุกคาดอยู่ดีนะ แต่นี้เรา ยกม้าไปขู่เลยนะเอาเข้าไปลุมกินเลยนะครับนะ ทิ้งไปบ้างนะครับเบี้ยอ้าวเขากินลุกก็กินก็ขึ้นไปติด นะ ขึ้นติดไว้ติด ติดไว้ ติดไว้เดี๋ยวเราจะกินเบี้ยนะฮะ แถวที่คลองหกนี่กิน พ่องเข้าไปแล้วกินริมก็ได้นะ จะกินริมจะ เอาแต้มนี้ก็เอาทีไว้ก่อนเอาทีเดินไว้ก่อน เอากินแล้วก็กินลุกแล้วก็ มาผูกใหม่ ก็ได้นะ แต้มนี้ก็เอา เรือกินเบี้ยเนาะเอาเรือกินเบี้ย เรือไม่ใช่ม้าเอาเรือกิน เอาเรือกินเบี้ยดีกว่าเรือกินเบี้ย พ่องเข้าไป นี่ต้องอย่างนี้ แล้วก็ แหมให้เขากินเบี้ยอีกตัวไหม เรากินด้านขวามือ เข้าไปโจมตี เอา เอาให้เขาเล่นมั่งเรามั่งนะเขาออกไปด้านขวามืออีก แต้มนี้ก็ ต้องถอยกลับมานะ ถอยเรือกลับมาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะเพราะว่าเขาก็กลัวด้านขวามือนะเบี้ยเขาขาดเหมือนกัน จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะนะอาจจะต้องเปิดม้านะตีลุกว่ากันไป แต่นี้คู่ต่อสู้มีโอกาสได้กินเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับนะกินเบี้ยได้นะ แบ่งๆกันไปบ้างนะ เขาเดินบ้างเราเดินบ้าง จังหวะนี้แต้มนี้คู่ต่อสู้ กินเบี้ยกวบเข้ามา แม่เราก็เอาเม็ดกินเบี้ยกวบเข้าไปเลยนะ แล้วก็นะเขากินเข้ามาแบบนี้ก็ต้องเอาจังหวะที่เดินนะฮะเอาเบี้ยหงายผ่องเข้าไป เดินไม่ดีเอาม้ากินผ่องอีกไหม ม้ากินผ่องม้าขาดอีกเอา มีเล่นมีเสี่ยวนะครับมีเสี่ยวแน่นอน จังหวะนี้เอาม้ากินผ่องเข้าไปอีกหนึ่งพอง ตอนนี้ต้องรับอย่างเดียวนะครับนะ คู่ต่อสู้ต้องรับอย่างเดียว รับอย่างเดียวออกก็ออกไม่ได้นะฮะม้าก็โดดไม่ได้แต่นี้ก็ต้องเอา เบี้ย ยัดโคยัดม้าเข้าไปเอาเบี้ยแทงม้าเข้าไป นะ คู่ต่อสู้จะตีลุกก็นะไม่ว่ากันนะ แทงม้าเข้าไปนะ แต่นี้จังหวะนี้ม้าไปไหนม้าไปไหนก็ลำบากนะเอามาผูกอ๋อเอาม้ามาผูกม้าได้นะ แต่การที่จะเอาม้ามาผูกม้าก็เจอเบี้ยแบบนี้ก็ต้องเจอเบี้ยอยู่ดีนะ เอาเบี้ย แทง ยัดม้าเข้าไป ต้องแทงนะครับม้าตัวนี้นะ แทงยัดม้า ม้าติ โอ้โหแทงยัดม้าเข้าไป นะ ถ้าเอาอีกตัวกินอีกตัวก็เสียเอากินกวกเข้ามาก็เอาเรือกิน กวกเข้าไป แล้ว กินเบี้ยเราซะแล้วนะครับ กินเบี้ยเราซะแล้วก็เรือกดนะขู่กินม้าอีกตัวหนึ่ง เอาเรือไปผูกเอาเรือไปผูกก็ เอา เรือกินเบี้ยกวบเข้าไปโอ้โห แอปนี้เวลาไวมากนะครับเพื่อนๆฮะ51วิแล้วโอ้โหจะทันไหมหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าต้องรีบแล้วฮะ เอาอะไรไปดีอะไรไปเอา เอาอะไรไป เอาเวลาจะหมดเอาอะไรไปเอาม้าผ่องเข้าไปโอ้โหม้าผ่องเข้าไป โอ้ เอากันเรือตีลุกด้วย ขุนออกไม่ได้ เหลือ38 38เอาขุนขึ้นไปขุนขึ้นไปเขาเรือตีก็ตีก็ตีไป ตีก็ตีไปเอาเรือตีลุกอีก ตีก็ตีไปเอามีโจรเอาตีลุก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 หลบเลยหลบเลยหลบไปเลยนะครับ หลบ หลบไปเลย นะ เอาเขาตีลุกอีกแล้วตีทำไมเนี่ยจะกินโคนเอาขึ้นไปมาไม่ให้ม้าตีลุกอ้าวออกมาแบบนี้ก็เอาเรือ มากดขั้วผ่องไว้ก่อนเอากดขั้วผ่องไว้อุ้ยเอาเหลือ20 วิแล้วโอ้โหแอปนี้นะเดินเป็นว่าเล่นอ้าวอย่างนี้ก็เอาเรือลุกเข้าไป จนสวยงามโอ้โห ใจจะขาดเลยวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็นะฮะอย่าลืมนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับFC ไม่ค่อยคอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยนะครับนะ อย่างว่านะฮะ มาทักทายกันบ้างก็ดีนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย